สวัสดีครับ ผม tonwut นะครับ เคยมีปัญหาในการออกแบบโลโก้กันไหมครับจ้างฟรีแลนซ์ก็ราคาแพงมาก จะออกแบบเองก็ออกแบบไม่เป็น ออกแบบไม่สวยงาม เองก็เป็นหนึ่งคนที่ออกแบบไม่เป็นเลย ออกแบบแล้วห่วยมากๆสำหรับวันนี้ผมมีเว็บไซต์ออกแบบโลโก้ฟรีๆมาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับ ไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์ hatchful.shopify.com นะครับ ลิงก์นี้นะครับ hatchful.shopify.com นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ มาที่มุมขวาบนนะครับ จะมีคำว่า sign up นะครับ เพื่อนๆสมัครสมาชิกแล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้ล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Get Start ปุ่มสีม่วงตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Get Start แล้วจะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะครับ เพื่อนๆเลือกหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าและบริการของเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับผมจะเลือกหมวด Service นะครับ หลังจากนั้นกด Next ตรงนี้จะเป็นสไตล์นะครับ สไตล์ในการที่เราจะออกแบบโลโก้ออกมานะครับ มีหลากหลายสไตล์นะครับ เพื่อนๆชอบสไตล์ไหน ก็เลือกสไตล์นั้นได้เลยนะครับ มีหลายแนวหลายสไตล์ครับ ไม่ว่าจะเป็น Vintage Natural Classic นะครับ ส่วนตัวผมจะเลือก Classic นะครับ กด Next นะครับ ตรงนี้จะให้ใส่ชื่อนะครับ ชื่อแบรนด์สินค้าของเรานะครับ ผมจะใส่เป็น tonwut นะครับ แบรนด์ของเพื่อนๆชื่อว่าอะไรก็ตั้งชื่อนั้นได้เลยนะครับ หลังจากใส่ชื่อช่อง Business Name แล้วก็ช่องสโลแกนนะครับ เป็นชื่อของเราแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กด next ไปได้เลยนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องให้เราเลือกว่าเราจะนำโลโก้ที่เราออกแบบไปใช้ในช่องทางไหนนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์โซเชียลมีเดียตรงนี้ไปปริ้นนะครับ ตรงนี้มาใส่นามบัตร เอาโลโก้ของเรามาใส่ที่นามบัตรนะครับ ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น online store หรือว่าเว็บไซต์นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วกด next นะครับ เราก็จะได้โลโก้ที่เว็บไซต์ Hatchful ออกแบบให้เรานะครับ มีหลากหลายสไตล์นะครับ เห็นไหมครับ ง่ายจริงๆนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินเยอะจ้างกราฟิกนะครับ จ้างฟรีแลนซ์ ทำให้เรานะครับแพงมากและมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ เว็บไซต์นี้ออกแบบให้เราเองครับ ง่ายนิดเดียวครับ เพื่อนๆชอบ โลโก้ตัวไหนก็สามารถเลือกโลโก้ตัวนั้นได้เลยนะครับ ผมเลือกโลโก้ตัวนี้ครับ หลังจากนั้นคลิกเข้ามาได้เลยครับ คลิกเข้ามาแล้วตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะครับ เนี่ยครับ ระบบจะใส่ฟอนต์ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เราแค่คลิกอย่างเดียวนะครับ ตัวหนาตัวบาง สามารถเปลี่ยนสีโลโก้ก็ได้ครับ เพื่อนๆชอบโทนสีอะไร สะดวกสุดๆครับ ถือว่าจบเลยนะครับ เว็บนี้เว็บเดียว ผมจะเลือกสีนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ไอคอนเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับ สะดวกสุดๆไปเลยครับ เปลี่ยน layout ก็ได้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆได้โลโก้ที่ต้องการแล้วก็กด next นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ หลังจากกดดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วจะมีข้อความตรงนี้นะครับ บอกว่าเว็บไซต์ได้ทำการส่งโลโก้เมื่อสักครู่นี้นะครับ เข้าไปที่อีเมล ของเพื่อนๆแล้วนะครับ อีเมลที่เราใช้สมัครและลงทะเบียนตั้งแต่ครั้งแรกตอนเข้าเว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆก็ เข้าไปเอารูปภาพได้ที่ในอีเมลเลยนะครับ นี่แหละครับออกแบบโลโก้ง่ายๆใน 1 นาทีนะครับ เว็บไซต์ hatful.shopify.com นะครับ ยังไงก็ไปลองใช้ดูกันนะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ tonwut ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ EP หน้าครับ ขอบคุณครับ